เพลงอะไรนั่น
เอาไปเลยค่ะ
ก็เอาไปสิ
นี่ ชอบมาก
ของใคร
ของไมโครค่ะ
ไมโคร ค่อนข้างเก่านะทำไมเลือกเพลงค่อนข้างเก่า
ชอบเป็นคนชอบฟังเพลงเก่าอยู่แล้วค่ะแล้วแบบมันรู้สึกว่าเพลงที่เก่าอะไรเงี้ย เมโลดี้เขาจะ คล้องจองกันคือเป็นคนชอบแต่งกลอนค่ะฉะนั้นมันเลยแบบฟังแล้วมันลื่นหูค่ะมันรู้สึกแบบมันอินได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เคยดูพี่หนุ่ยโชว์คอนเสิร์ตแบบดูใน YouTube เนี่ยค่ะแล้วก็แบบ คือเมโลดี้หรือว่าวิธีการร้องอ่ะมันไม่ได้แบบโชว์พลังอะไรเลยแต่ว่าทุกคนแบบอินกับมันมากแล้วมันมันมากถ้าเราแบบคือที่พี่เขาทำมันเจ๋งมากค่ะคือจำเพลงนี้มากๆเลยค่ะเวลาที่ดูก็ชอบมาก
ยังนึกถึงตอนทำงานเลยนะตอนสมัยใหม่ เพลงแรกที่อำพลลำพูนร้องเนี่ยก็พี่ก็เป็นคนแต่ง นะ ไมโครชุดแรก พี่แต่งไป8เพลง มีเอาไปเลยนี่เป็นพี่ป๋อง อนบจันสุตะแต่งเนื้อเพลง จากไปแล้ว นะ ก็ เต็มที่พี่เขาสนุกพี่เขาเป็นคนสนุกไม่เป็นมีปัญหา ไม่มาหาหรอก